กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับหาเหรียญในแอปนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็สำหรับนะครับใครที่สนใจก็โหลดได้ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจ แอปนี้นะครับก็จะไม่ใช่แอปลงทุนสามารถเล่นได้ทุกคนเลยนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าแอปนี้นะครับจะสามารถนะครับถอนเงินได้จริงหรือเปล่านะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการทำให้คลิปนี้นะครับนานเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปสอนหาเหรียญแบบไวๆเลยละกันนะครับ อันแรกก็จะอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ ก็จะเป็นกดจิ้มนะครับ รูปตัวนี้นะครับที่เป็น มีดนะครับ พวกมีดนะครับ พวกของมีคมอะไรพวกนี้นะครับ เป็นการกดจิ้มพวกอาวุธนะครับ ที่มันเป็นรูปเดียวกันนะครับ แล้วก็ต้องเป็นเลเวลเดียวกันด้วยนะครับ ถึงจะได้ตัวนี้มานะครับ ตอนนี้นะครับอยู่เลเวลหกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับสูงสุดนะครับของมีดที่ผมทำนะครับ จะอยู่อันดับที่ แปดนะครับเลเวลแปดนะครับไม่ใช่อันดับนะครับเลเวลที่แปดนะครับ แต่ละเลเวลนะครับก็อาจจะ ทำง่ายแล้วก็ยากนะครับ แตกต่างกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ อันล่าสุดของผมนะครับอยู่ที่อันดับที่หกนะครับ หรือว่าเลเวลหกนะครับ ก็ไม่ค่อยเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นที่สี่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอหาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับเงินในเกมนะครับ ผมมีอยู่ที่สิบล้านเงินนะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถนำมาซื้อของพวกนี้ได้นะครับ สามารถซื้ออาวุธได้เลยนะครับสำหรับพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจะซื้ออาวุธเลเวลเยอะๆนะครับ จะเป็นเลเวลพวกหนึ่งร้อยอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอหาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เลเวลเจ็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างมาเลยนะครับให้เป็นเลเวลหกนะครับ เฮ้ยทำไมไม่กดไม่ได้ทุกคน โอ้ ผมกดมาแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะได้มาแล้วนะครับเลเวลเจ็ดนะครับ ตอนนี้นะครับถึงเลเวลแปดแล้วนะครับ ก็จะมาผสมกันเลยนะครับ ก็จะทำเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็สามารถกดโอเคได้เลยนะครับ เขาก็จะบอกนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ อันแรกก็จะเป็นอยู่ที่ สามสิบ เหรียญนะครับ แล้วก็เขาให้เรามาอยู่ที่ ห้า เพชรนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ห้า เพชรนะครับ แล้วก็การหาเหรียญต่อไปนะครับ ก็จะอยู่ข้างบนนะครับ ด้านขวามือนะครับ จะเป็นรูปอะไรนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ข้างล่างรูปเพชรตัวนี้นะครับ ข้างล่างเลยนะครับ จะมีสีหลายๆสีพวกนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการพวกทำการคราฟนะครับ เราจะได้รับเงินตัวนี้นะครับ เพิ่มขึ้นนี้นี่นะครับ ได้รับเงินตัวนี้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นการดูโฆษณาเพื่อรับเหรียญนะครับ กดดูได้เลยนะครับ ให้เพื่อนรอก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการดูโฆษณาเพื่อรับเหรียญนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนรอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ จะมีหลายรูปแบบมากนะครับสำหรับการหาเหรียญของแอปนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการหาเหรียญนะครับ ในการรูปแบบการดูโฆษณานะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนรอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณ หกถึงเจ็ด วินาทีนะครับ ไม่นานมากนะครับ แต่ว่าแอปนี้นะครับ สามารถเล่นได้ทั้ง Android หรือ iOS นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าจะสามารถเล่นได้ทั้ง Android หรือ iOS หรือเปล่านะครับ ส่วนของผมเล่นของ Android นะครับ แล้วก็สำหรับนะครับ ใครที่เคยเล่นแอปนี้มาแล้วนะครับ ก็ได้ทำการถอนแล้วนะครับ ก็อย่าลืมบอกผมด้วยละกันนะครับ ว่าแอปนี้นะครับ จะสามารถนะครับ หาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นด้านบนนะครับ ซ้ายมือของเรานะครับ ก็จะเป็นรูปหีบสมบัติตัวนี้นะครับ กดคลิกเข้ามาเลยนะครับ หนึ่งที่กดตัวนี้เลยนะครับ ที่เขาให้เรากดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโฆษณาอีกเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ โฆษณาแอปนี้นะครับ ก็อาจจะเยอะเป็นพิเศษพิเศษหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆรอก่อนนะครับ โฆษณาตัวนี้นะครับ รอประมาณ สิบห้าถึงสิบหก วินะครับ ไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สำหรับนะครับ ใครที่ชอบดูโฆษณาในแอปนี้นะครับ ก็สามารถมาเล่นแอปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบดูโฆษณาในแอปนี้นะครับ ไม่นับใครที่ชอบดูโฆษณานะครับต่างๆนะครับ ถ้ามีตัวกากบาทนะครับ เพื่อนๆสามารถกดคลิกกากบาทเพื่อกดออกได้เลยนะครับ แล้วก็ข้างล่างตัวนี้ก็จะเป็นการหาเหรียญเช่นกันนะครับ กดคลิกเข้ามาเลยนะครับ หนึ่งทีก็จะเป็นการหมุนวงล้อประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวการหมุนวงล้อ แล้วก็ข้างล่างตัวนี้อีกก็จะเป็นการดูโฆษณานะครับ เพื่อรับเหรียญนะครับ หนึ่งวันเราจะได้รับมาอยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็เพชรเพื่อนๆสามารถซื้อได้นะครับ เพชรจะจะต้องใช้เหรียญอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ สำหรับการซื้อเพชรขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย เพชรนะครับ แล้วก็ จะกดมาตรงนี้เลยนะครับ ข้างบนรูปเหรียญนะครับ เพื่อนๆก็คงจะเห็นอยู่นะครับ จะเป็นการดูโฆษณาเพื่อรับเหรียญนะครับ ตรงนี้จะได้รับมาอยู่ที่ แปด ไม่นับ สิบ เพชร สิบ เหรียญนะครับ แล้วก็ถ้าผมพูดผิดตรงไหนนะครับ ผมก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ เดี๋ยวตัวนี้นะครับ การหาเหรียญก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็จะไปตรงส่วนการถอนกันเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ แล้วก็คลิปที่แล้วนะครับ ผมยังไม่ได้บอกเลยนะครับว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ ถึงจะเข้าไปตรงถอนได้นะครับ เพื่อนๆจะต้องกดเข้ามาตรงคำว่า PayPal ตัวนี้นะครับหนึ่งที่ด้านล่างขวามือนะครับ เขาจะเขียนบอกอยู่นะครับ ก็จะเป็นรูปหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆโหลดมาเล่นใหม่นะครับ เพื่อนๆก็จะไม่เห็นรูปแบบแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะต้องดูโฆษณา หก ครั้งก่อนนะครับ ถึงจะเห็นเป็นรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็การถอนนะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างซ้ายมือ ซ้ายสุดเลยนะครับ ข้างล่างตัวนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถกดคลิกเข้ามาเลยนะครับ การถอนนะครับจะมีอยู่ที่ หก รูปแบบนะครับ หนึ่ง PayPal แล้วก็ สอง Wallet นะครับ ส่วน สี่ ตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นของต่างประเทศนะครับ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าถอนได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็เพื่อนๆกดคลิกเข้ามาตรง Wallet เลยนะครับสำหรับใครที่จะถอนของ Wallet นะครับ จะมีให้ถอน สอง รูปแบบนะครับสำหรับประเทศไทยจะมีพวก Wallet นะครับ แล้วก็ PayPal นะครับ ที่ถอนได้ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ ห้าพัน เหรียญนะครับ จะเท่ากับ สิบ บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการถอนนะครับของแอปนี้นะครับ ถอนสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ถอนขั้นต่ำจะอยู่ที่ สิบ บาท จะใช้เหรียญอยู่ที่ ห้าพัน เหรียญ แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ใช้เหรียญอยู่ที่ ห้าหมื่น เหรียญนะครับ แล้วก็การถอนตัวนี้นะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากมายนะครับสำหรับนะครับใครที่สนใจนะครับ ก็ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ คลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ต่อเพื่อนๆฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ